วันนี้เรามาดู ห้องเก็บของโกดังของนายพรานเองนะ เรามาเปิดโกดังกันเลยดีกว่า โหสภาพ โอ้ นี่เท่เลยตัวเนี้ยวินเทจโปโล Ralph Lauren Carhartt เป็นตัวครบรอบ100 ปีนะตัวเนี้ย นี่ตัวนี้สวยเลย ไม่มีปักอะไรเลย ใหม่ด้วย อ๋อ นี่ไงดีทรอยต์นี่ไงตัวนี้ดีทรอยต์อันนี้เป็นปีเก่า อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เก่าที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วมั้งเนี่ย
จากเด็กล้างจานสู่การเป็นนายพรานเส้นทางที่เลือกเดินอาจใช้เวลานานชีวิตเปลี่ยนเหมือนบ้านใหม่หลังใหญ่แต่ยังคิดถึงข้าวแกงข้างถนนที่ไทย
สวัสดีครับผมนายพรานผ้าขี้ริ้ววันนี้จะพาทุกคนมาที่ storage unit นะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปสับราววันนี้เราไม่ได้ไปเดินร้านมือสองนะ วันนี้มาแบบใหม่ <laughs> เปลี่ยนคอนเทนต์ วันนี้เรามาดูห้องเก็บของโกดังของนายพรานเองนะ เป็นเหมือนล็อกเกอร์เป็นโกดังเช่าอยู่ที่ประมาณ200เหรียญนะทุกคนน่าจะเคยดูรายการไอ้ที่มันประมูลอะประมูลล็อกเกอร์ที่มันทิ้งร้างอะไรนั่นน่ะ แบบนี้แหละอันเดียวกันเลย ก็วันนี้ มาจัดของ ประมาณทุกๆ2เดือนนะจะต้องมีวันแบบนี้วันหนึ่งคือวันมาจัดของก็ เมื่อวานนี้ผมจัดไปแล้วที่บ้านผมเก็บของอยู่2ที่ก็คือที่นี่เป็น storage unit แล้วก็ที่บ้านอีกส่วนหนึ่ง เมื่อวานจัดไปที่บ้านเสร็จแล้วแล้วก็เลยนึกได้ว่า น่าจะมาถ่ายที่โกดังให้เพื่อนๆได้ดูนะเพราะผมมีพวก แจ็คเก็ตพวกอะไรเต็มเลยนะในเนี้ยต้องมาจัดระเบียบมันใหม่เดี๋ยวจะได้มาดูว่าผมจัดของยังไงเก็บของยังไงนะมาดูเบื้องหลังกันบ้างนะเพราะว่าเราดูเบื้องหน้าล่าของกันหลาย EP แล้ว เผื่อเป็นประโยชน์ใครที่ขายเสื้อผ้าอยู่หรือว่าคิดที่อยากจะเป็นพ่อค้าแล้วยังไม่รู้ว่าจะต้องจัดเก็บสินค้ายังไงให้มันสะดวกสบายรวดเร็วเวลาขายออกนะแล้วหยิบจับแพ็คของอะไรเงี้ยแล้วมาดูกันว่าผมใช้แบบไหน โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดโกดังกันเลยดีกว่าไป เสียงจะดังไหม เสียงอาจจะดังหน่อยนะ โหสภาพ เฮ้ย เนี่ยแหละครับสภาพ2เดือนผ่านไป <laughs> ไม่ได้มาจัดเลยมาแบบยัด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 ใส่อย่างเดียวแจ็คเก็ตได้มาก็ โยนโยนโยนนะเพราะว่าราวมัน น่าจะใส่ไม่พอราวอะ ราวมี2ราวข้างในนั้นมีอีกราวหนึ่งตรงนี้อีกราวหนึ่ง ก็เดี๋ยวอาจจะโชว์บางตัวนะผมมี เนี่ยมี Carhartt มี Carhartt อยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน น่าจะมีดีทรอยต์ด้วยมั้งตัวหนึ่ง เป็นดีทรอยต์ปี 80 ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อน อันนี้คือระบบที่ผมใช้เก็บของนะ มันเรียกว่า sequential number system นะ ก็คือการเก็บของแบบเนี่ย แบบเรียงเบอร์ ถ้าแปลเป็นไทยก็ จัดเก็บสินค้าแบบเรียงเบอร์ ทุกชิ้นจะมีเบอร์หมดเลยนะ จะมีเบอร์มีเลข ก็คือเวลาเราลงของเราก็ลงเลขไปด้วยสมมติว่าเรา ลงชิ้นนี้ขายใช่ไหม เราโพสต์ขายใน IG ใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็จะในโพสต์เราก็จะมีเลขนี้เขียนไว้ด้วยนะ แล้วเราพอเราโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บเรามาแพ็คแบบนี้ใช่ไหม ผมใช้เป็นกล่องยาว ขนาด32 คูณ 8 คูณ 8มั้งจำไม่ผิด แล้วผมก็แปะเลข ไว้ที่สินค้าที่เราลงด้วยแล้วเลขมันต้องตรงกันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เลขแล้วก็ใส่ถุงไว้กันฝุ่นกันมาลงแมลงอะไรบินเข้านะ ก็ข้อดีของมันในการทำระบบเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับใครที่ขายไลฟ์นะเพราะว่าถ้าเป็นเราขายไลฟ์แล้วเราก็ต้องหยิบขึ้นมาโชว์หยิบขึ้นมาโชว์ใช่ไหมเราจะมาแพ็คแบบนี้ไม่ได้มันแกะเข้าแกะออกมันไม่เหมาะนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบขายออนไลน์แล้วโพสต์อย่างเดียวไม่ได้มีไลฟ์อะ แล้วมีของเยอะๆเยอะมากๆอะมันจะต้องมีระบบ track นะว่าชิ้นไหนมันคือชิ้นไหนอะไรยังไงข้อดีของมันก็คือมันจะไม่มีทางหายเลยเว้ยมันจะใครมีปัญหาแบบขายของออกแบบโพสต์ไว้เดือนที่แล้วแล้วขายออกใช่ไหมแล้วมีลูกค้ามาซื้อแล้วแบบ เฮ้ยหาไม่เจอว่ะกูขายไปแล้วหรือยังวะกูโพสต์ที่ไหนบ้างวะอะไรเงี้ยมันจะไม่มีปัญหานั้นเลยเพราะว่าเลขทุกอย่างสินค้าทุกอย่างอ่ะมันมีเลขอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเรามาดูที่ชั้นวางของเราที่เราเก็บไว้อะ แล้วมันไม่มีเลขนั้นอ่ะก็แปลว่าเราขายไปแล้วเว้ย เราขายไปแล้วเราจะไม่ต้องมาเสียเวลาเฮ้ยมันหายไปไหนวะแล้วเราก็จะไปรื้อทั้งหมดที่เรามีใช่ไหมบางคนต้องไปรื้อหาเพราะว่าจำไม่ได้ว่าขายหรือยังแล้วลูกค้ามาขอซื้อเราก็ไม่อยากเสียลูกค้าใช่ไหม แล้วมันก็หาไม่เจอ แล้วเราก็ต้องไป บอกลูกค้าผมหาของไม่เจอผมไม่รู้ไว้ไหนหรือว่าขายไปแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็จะตัดไปเลยถ้าไม่มีก็คือขายไปแล้วจบเลยใช่ ง่ายๆอย่างนั้นเลยข้อดีข้อที่2ก็คือมันหยิบเร็วเว้ยสมมติว่าเราขายออกใช่ไหม ในโพสต์เรามีลูกค้ามาซื้อขายออกเราก็กดดูโทรศัพท์เราอ๋อตัวนี้เรา ดูที่เลขถ้าเกิดเราไม่มีระบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องดูที่เสื้อใช่ป่ะดูที่ตัวสินค้าว่ามันคือตัวไหนแล้วเราก็ไปที่ที่เราเก็บของเราก็ไปหาตัวนั้นใช่ไหม แต่นี้สำหรับบางคนเขาขายแต่เสื้อยืดอย่างเดียวลายกราฟิกสีดำล้วนอย่างเงี้ยแล้วมีแบบ500ตัวอย่างเงี้ยเสื้อวง500ตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลายไหนมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงลายมันก็จะแบบคล้ายๆกันใช่ไหมมันก็จะคล้ายๆปนๆกันไปมันก็จะทำให้เราเสียเวลาในการหานะ แต่ถ้าเรามีเลขเงี้ย เราดูแค่เลขอย่างเดียวเลยเราไม่ต้องไปดูว่าสินค้านั้นมันคืออะไรเราก็วิ่งตรงมาที่ที่เราเก็บของได้เลยแล้วเราก็ดูเลขเพราะเลขพวกนี้มันจะเรียงกัน เลขน้อยสุดก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหม ก็จะเรียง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 ไปจนถึงเลขมากสุด เลขมากสุดก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือเลขมากสุดเลขสุดท้ายก็จะเป็นเลขล่าสุดสินค้าล่าสุดที่เราลงขายทางออนไลน์ของเรานะมันบอกอายุได้ด้วยนะ เนี่ย อันนี้คือล่าสุดก็คืออายุน้อยสุดใช่ป่ะอาจจะวันที่แล้วเมื่อวานนี้2วันที่แล้วอะไรเงี้ยส่วนเลขน้อยยิ่งน้อยลงมาอายุก็จะยิ่งมากนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราลงวันละกี่ชิ้นนะ สมมุติว่าเราลงวันละ10ชิ้นใช่ไหม เดือนหนึ่งมันก็จะได้300เลขใช่ไหมเราก็สามารถเช็คได้เลยว่าทุกๆ300เลขอ่ะจะมีอายุ1เดือนใช่ไหมแต่ว่าเราต้องลงทุกวันนะวันละ10ชิ้นถ้าเกิดเราแบบลงบ้างเว้นบ้างมันก็จะคลาดเคลื่อนกันไปนะ สมมุติว่าเราลงวันละ10ชิ้นทุกวันมันก็จะเท่ากับว่าทุกๆ300เลขจะมีอายุ1เดือน ทีนี้เราเวลาเราอยากจะจัดโปรโมชั่นใช่ไหมอยากจะลดราคาจัดโปรโมชั่นแล้วเราก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปลดอะไรยังไงดี เราก็สามารถใช้เลขนี้เป็นตัวบอกอายุของสินค้าได้ว่าเฮ้ยตัวนี้กูซื้อมาแม่ง8เดือนแล้วว่ะอียังขายไม่ออกเลยถึงเวลาที่เราจะต้องเอามาลดราคาแล้วเฮ้ยตัวนี้6เดือนแล้วได้เวลาต้องเอามาจัดโปรโมชั่นลดล้างสต็อกเราก็สามารถตัดสินใจแล้วหยิบตัวที่เราจะมาใช้ลดโปรโมชั่นได้ทันทีเลยไม่ต้องมานั่งนึกไม่ต้องมานั่งจำเฮ้ยอันนี้กูซื้อมานานหรือยังวะกี่วันแล้ววะเดือนไหนวะอะไรเงี้ย ตัวเลขนี้บอกได้เลยเดือนไหนอาทิตย์ที่เท่าไหร่ช่วงไหนเราก็คำนวณเอาจากสินค้าที่เรามีใช่ไหม ของผมลงประมาณ วันละ 15-20 ชิ้นนะตัวเลขผมก็จะแบบมั่วๆหน่อยแต่ว่าผมสามารถดูใน ebay ได้มันบันทึกได้อยู่แล้วว่าแต่ละชิ้นมันลงวันที่เท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้นะ ผมมีออเดอร์วันนี้มีออเดอร์อยู่วันนี้มี9ออเดอร์นะ ผมเก็บของไว้2ที่ใช่ไหมที่บ้านแล้วก็ที่นี่ ส่วนที่นี่ตั้งแต่เลข 8,613 ขึ้นมาจะอยู่ที่นี่เราก็มาดูใน ebay ของเราว่ามันมีออเดอร์ไหนที่เป็นเลขตั้งแต่ 8,613 ขึ้นมาบ้างใช่ไหมตัวนี้ก็ 8692 กล่องนี้มัน 8644 ใช่ป่ะกล่องต่อไปก็ 8683 8692 มันก็จะต้องอยู่ในกล่องนี้ใช่ไหม เนี่ย เราก็ได้มาแล้ว 8692 เนี่ย เราก็เก็บไปทีละตัว 9021 88 88 89 90 ก็จะอยู่ตรงนี้ 9013 9021 ก็จะอยู่ในนี้ นี่ เห็นไหมแป๊บเดียว 9021 ต่อไป 9316 9316 ก็จะอยู่กล่องนี้ เราก็เลื่อนลงมา นี่เราก็ได้ 9316 9340 อยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันเร็วมากเลยไม่ต้องมาดูว่าตัวอะไรคืออะไรคอแต่ว่าเราต้องลงให้ตรงนะไอ้เลขเนี่ยมันต้องสินค้ามันจะต้องตรงกันทั้งในที่เราเก็บของเนี่ยในตัวสินค้าเองกับโพสต์ที่เราลงไว้อะถ้าเลขมันผิดพลาดขึ้นมานี้มันเวลาเราขายไปอย่างหนึ่งแล้วเราจะหยิบขึ้นมามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ9464 9464ก็อยู่ตรงนี้กล่องใหม่ เสร็จแล้วเห็นปะรวดเร็วสะดวกสบายไม่ต้องดูเลยว่ามันถูกหรือเปล่าถ้าเราลงเลขไว้ถูกตั้งแต่แรกมันก็ต้องถูกอยู่แล้วฮะ นอกจากเราจะใส่เลขผิดนะก็ประมาณนี้นะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับพ่อค้าหรือว่าใครที่อยากจะเป็นพ่อค้าแล้วไม่มีระบบจัดเก็บสินค้านะแบบ มีปัญหาหาของไม่เจอไม่เป็นระเบียบไม่สะดวกในการหยิบจับแพ็คของอะไรยังไงก็ ลองเอานี้ไปใช้ดูได้นะ ไอ้พวกกล่องพวกนี้ก็ลองหาซื้อแบบอะไรที่มัน เหมาะกับสินค้าของเราที่เราขายนะพวกชั้นพวกอะไรก็ลองดู ของผมก็ใช้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว ผมจะต้องจัดไอ้นี่ให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยถึงจะได้มาดู พวกแจ็คเก็ตนะ แล้วเดี๋ยวผมขอเวลาจัดแป๊บนึงแล้วเรามาดูแจ็คเก็ตกันไป
Yeah. Body on the night. Ooh, ooh, ooh. I walk that, I walk that, I walk that, I walk that. Yeah. Body on the night. For you, จากเด็กล้างจานสู่การเป็นนายพรานเส้นทางที่เลือกเดินอาจใช้เวลานานชีวิตเปลี่ยนเหมือนบ้านใหม่หลังใหญ่แต่ยังคิดถึงข้าวแกง
ร้อนมากนะ
ถนนที่ไทย
กินน้ำก่อน ไอ้วันเนี้ย เป็นวันที่ผมเกลียดที่สุดเลยเว้ยเป็นวันที่เกลียดที่สุดใน การทำ eBay ก็คือวันจัดของนี่แหละ ไปลุยต่อ
ใหญ่ที่ต้องทำแต่บ้านเราไม่มีวันลืม Yeah. ขับรถบนถนนไฮเวย์ไอ้95 ในหัวมีเป้าหมายที่เราจะต้องล่าเป็นนายพรานที่ไม่ได้มาล่าสัตว์ แต่ข้าคือนายพรานที่ล่าเสื้อผ้า ข้ามทะเล ข้ามฟ้าไม่ใช่ปัญหา เสื้อผ้าอยู่ที่ไหนนายพรานจะไปหา ไกลแค่ไหนนายพรานไม่เหนื่อยเหน็ดแม่ครับรอก่อนผมจะทำให้สำเร็จ
โอเค เสร็จแล้ว เราขอพักแป๊บหนึ่ง แล้วกลับมาใหม่ <laughs> เราจัดกล่องเสร็จแล้วนะ กล่องเข้าที่แต่ว่า <laughs> ผมลืมอ่ะจับผิด จริงๆต้องเอา6กล่องแรกอะกลับบ้านเลยเพราะว่าที่บ้านจัดแล้วมันว่างอยู่6กล่องใช่ไหมเราก็ต้องเอาจากโกดังไปเติมที่บ้าน6กล่องแต่ว่าวันหลังค่อยเอาไปแล้วกันก็ไว้อย่างนี้ก่อน แค่กล่องก็เรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นกล่องเปล่าเพียบเลย ประมาณ10กว่ากล่องที่เราเอาไว้ใช้เวลาเอาของใหม่มาลงนะ ก็ต่อไปก็จะเป็นแจ็คเก็ตนะเดี๋ยวผมจะโชว์แจ็คเก็ตให้ดูเดี๋ยวเลือกตัว สวยๆมาให้ดูแล้วกันเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าวะข้างนอกมันแดดส่อง โอเคเรามาดูแจ็คเก็ตกันดีกว่า เอาไหนดีนะ ตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็น Carhartt เหมือนแบบ ชอแจ็คเก็ตนะ ทรงชอทรง barn jacket ตัวนี้วินเทจ ปีมันดูตรงไหนวะ ปี97มั้งเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นปีเดือน6ปี97ตัวนี้ก็เท่ มี2ตัวมั้งตัวนี้แบบนี้แบบเดียวกันสีเดียวกันเลย ซับในเป็นผ้าห่ม ซับ blanket ตัวนี้ เป็น LL Bean ผู้หญิง ไซส์ small made in USA เป็นทรงคล้ายๆกันกับ Carhartt ตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าเป็นของผู้หญิง สีก็สวยอยู่นะ มันวางกับพื้นแล้วมันเปื้อนนิดหน่อย LL Bean ชอแจ็คเก็ตผู้หญิง โอ้ นี่เท่เลยตัวเนี้ย vintage Polo Ralph Lauren Made in USA เป็น denim jacket อย่างแจ่ม สภาพใหม่ด้วย มีป้ายตรงนี้ แล้วข้างในมีซับ ข้างในเป็นซับ blanket มั้ง ลายสกอต อันนี้ก็ Carhartt คล้ายๆดีทรอยต์แต่ว่าไม่ใช่ฮะ ทรงคล้ายดีทรอยต์ตัวนี้มันเป็นตัว J146 WET นะ ข้างในเป็นซับ blanket เหมือนกัน นี่ก็สีซีด ไม่รู้ว่าสีมัน original มันซีดอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ หรือว่ามันมาแบบเข้มๆวะ สีมันแบบน้ำตาลอ่อนหน่อย โอ้ วันนี้ก็ Carhartt อีกตัวหนึ่ง มีอะไรนะปักบริษัท ตรงนี้ข้างหลังก็เขียวแบบเข้มๆเลย เขียวๆเลยตัวนี้เป็นรุ่น J14 SPC นะไซส์ 2XL ข้างในเป็นซับผ้านวม นุ่มๆหนาๆอันนี้ก็สภาพดียกเว้นมีปัก บริษัทขึ้นมาก็ ถ้าไม่มีปักน่าจะดีกว่านี้ จะได้แบบสวยๆนี่ตัวนี้สวยเลยไม่มีปักอะไรเลยใหม่ด้วย อันนี้เป็นรุ่น C02 SPC เหมือนกัน ไม่ใช่มอสนะสีเนี่ยสีเขียวไม่ใช่มอสมันเป็นสี SPC สีนี้แพง ขายน่าจะ100 กว่าเกือบ200เนี่ยสีเนี่ย สภาพตัวนี้ใหม่เลยข้างในเป็นซับ blanket ซับผ้าห่ม นี่เป็นทรงมิชิแกน ปีอะไรวะปี 2004 นี่ก็วินเทจเหมือนกัน มีดีทรอยต์อยู่จำได้มีตัวหนึ่ง ไหนสักที่นึง นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ออวิสเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กขนเป็ด อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตทหาร นี่เป็น ไม่ใช่ OG 107 เป็น M65 Woodland ธรรมดา ปีเหรอปีอะไรวะ อ๋อไม่แน่ใจว่ะแต่ไม่น่าเก่าหรอก ไม่น่าเก่าเท่าไหร่ โอ้นี่เก่า McGregor Ramjet เป็นเหมือนแบบ bomber jacket bomber jacket ไซส์40 Made in USA ด้วย นี้รองเท้าก็มีรองเท้าข้างใต้นี้ด้วยนะ <laughs> รองเท้ามีนิดหน่อย อันนี้เป็นดีเซล นี่ไม่มีอะไรมากนี้ modern ดีเซลแจ็คเก็ต โอ้อันนี้ก็อีกตัวเดียวกันเลยกับตัวแรก ปี ไม่มีเขียนบอกปีว่ะตัวนี้ ปี 99มั้ง1999ทรงเดียวกัน สภาพก็ใกล้เคียงกัน มีเสื้อกั๊กตรงนี้ด้วย นี่ก็ Carhartt อีก มีเสื้อกั๊ก ข้างในเป็น เชอร์ป้า ตัวนี้เป็นปี 80 นะ มีป้ายแบบนี้ ปี 80 มีขาดนิดหน่อย อันนี้เป็นชุดหมี โอ้นี่อะไรวะ เดี๋ยว Hunting World New York เป็นชอแจ็คเก็ต ทรงชอ เป็นขนสัตว์นะ ตัวนี้สวยดีว่ะ แจ็คเก็ตเข้าป่าล่าสัตว์ ยิงเป็ดยิงนกเลย อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้ รีวาย น่าจะเป็นตัว reproduct หรืออะไรสักอย่าง มันทำเหมือน flight jacket ทรง flight jacket อะไรวะ MA1 หรืออะไรสักอย่าง A1 หรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ ก็เท่ไปอีกแบบนะ ข้างในเป็นซิป โอ้ อันนี้ตัวใหญ่เลย อันนี้เป็น ชุดหมี แต่ว่าหนักมากเลยอันเนี้ย หนักแล้วก็ใหญ่มาก มีข้างในเป็นซับ ผ้านวมข้างใน ตัวนี้ Alpha Industry Flight Jacket นี่ แจ็คเก็ตนักบิน สีดำ นี่ก็เท่ อันนี้ก็ ชุดหมี อันนี้ดิกกี้ ป้ายแบบนี้ไม่รู้ว่ามันเก่าแค่ไหนวะ มันเป็นป้ายหนังกลับ ไซส์ M ทรงเหมือน Carhartt เลย สองแบรนด์นี้ผมรู้สึกเหมือน มีความรู้สึกเหมือนว่าเขาผลิตด้วยกันนะแม่งเสื้อผ้าแม่งเหมือนกันคล้ายกัน เปลี่ยนแค่โลโก้ อันนี้ อ๋อ นี่ไงดีทรอยต์นี่ไงตัวนี้ดีทรอยต์ อันนี้เป็นปีเก่า ทรอยต์ปีเก่า ปี 90 นะ 1990 ซับในเป็น blanket ตัวนี้สภาพดีเลย นี่ตัวนี้สวย ตัวนี้ Carhartt ปี 89 เป็นตัวครบรอบ 100 ปีนะตัวเนี้ย 100 year Carhartt 181 1889 1998 ข้างในเป็นซับ blanket สภาพใหม่มากเลยตัวเนี้ย โคตรใหม่ ตรงนี้หน่อยนะ อ๋อ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง LL Bean เหมือนกันเลย เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เก่าที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วมั้งเนี่ย มันเป็นแชมเปี้ยนโรเชสเตอร์ NY ผมจำได้ผมเคย search ดูแล้วมันปี 70 หรือ 60 หรือยังไงนี่แหละ เพราะมันเป็นโลโก้ไอ้เนี่ย คนวิ่งอะแชมเปี้ยนอะ รุ่นเก่ามาก อุ๊บ วันนี้ลีซัมฟาไรส์ เป็นทรงชอเหมือนกัน เป็นของผู้หญิงตัวเนี้ย ของผู้หญิงเป็นตัว reproduct Made in Japan เป็นตัว Japan reproduct นี่ก็เป็น flight jacket นี่ก็ flight jacket อีก 2 ตัว ข้างในนี่มีอะไรวะ อันนี้ Tommy Hilfiger เป็นตัววินเทจ ข้างในมันเท่ไป ตัวนี้ซื้อมา ข้างในเป็นธงอเมริกา แต่ว่าถ้ามีปักธงอเมริกาข้างนอกจะขายได้แพงกว่า ขายบางรายขายเป็นร้อย เนี่ย แล้วมันอยู่ข้างใน โคตรสวย ข้างนอกไม่มีอะไร แต่ว่าอยากได้แบบอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ข้างนอกตัวเป็นร้อย พวกนี้ก็ไม่มีอะไรเจ๋งๆอะ ก็มีประมาณนี้นะแจ็คเก็ตที่เหลือก็จะเป็นพวก ชุดหมี ข้างล่าง 2-3 ตัว ชุดหมีข้างล่าง 2-3 ตัว อันนี้ก็เป็น แจ็คเก็ตเล่นสกีซาโลมอน เดี๋ยวใกล้ถึงเริ่มเข้าหน้าเล่นสกีละ ไอตัวนั้นอ่ะ ผมไม่อยากจับนะ มันเป็นกลิ่นบุหรี่แรงมากเลยตอนนั้นมันเป็นแบรนด์ ออวิสมั้งแบรนด์ออวิสเป็นหนังนะ แล้วแบบตอนแรกซื้อมาตอนแรกนึกว่ามันกลิ่นหนัง พอดมไปดมมาเฮ้ยมันกลิ่นบุหรี่เนี่ยแบบกลิ่นแบบแรงมากเลย ถ้าขายไม่ออกก็จะทิ้งเพราะว่าถ้าเกิดเอามาทับไว้กับพวกเนี้ยกลิ่นมันก็จะติดกันไปหมดเลยก็เลยต้องแยกไปตรงนั้น โอเคน่าจะมีเท่านี้นะพามาทัวร์โกดังก็พาดู แจ็คเก็ตที่ผมมีเก็บสะสมไว้รอขาย ในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ให้พามาดู <coughs> วิธีผมที่ผมใช้เก็บของนะ ว่าใช้เก็บของยังไงอะไรยังไงระบบอะไรเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นโปโล Ralph Lauren ม้าแดง แจ็คเก็ตดำ มี hood ด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็เท่ ไป เราไปปิดคลิปกันดีกว่า สำหรับ EP นี้ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับเป็นเบื้องหลังการขายของออนไลน์บน ebay นะว่ามีการจัดเก็บสินค้ายังไงเตรียมของยังไงก่อนแพ็คก่อนส่งนะครับวันนี้ก็พามาดู storage unit นะครับโกดังแล้วก็มีโชว์เสื้อผ้า แจ็คเก็ตสวยๆงามๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เผื่อใครชอบคอนเทนต์แบบว่าอยากดูเบื้องหลังบ้างก็เดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์มาสลับสับเปลี่ยนกับสับลาวกับเดินร้านล่าของบ้างนะครับเพิ่มสีสันขึ้นมากับ channel ขึ้นมาบ้างนะครับก็จะได้ไม่เบื่อกันนะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าล่าของหรือว่ามีการโชว์ของเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับ ebay อะไรอย่างเงี้ย ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นายพรานได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นายพรานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบาย
Yeah. ขับรถบนถนนไฮเวย์ไอ้95 ในหัวมีเป้าหมายที่เราจะต้องล่าเป็นนายพรานที่ไม่ได้มาล่าสัตว์ แต่ข้าคือนายพรานที่ล่าเสื้อผ้า